สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องตัว Army R ยี่สิบเก้า นะครับ ก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ภายในกล่องก็จะมีตัวปืนแมกกาซีน แล้วก็ที่โหลด แล้วก็คู่มือนะครับ ก็คู่มือก็เป็นการใช้งานเบื้องต้น ก็วิธีเล่นวิธีโหลด การใช้โหมด safe อะไรก็ว่ากันไป เป็น manual ทั่วไปครับ อันนี้ตัวช่วยโหลด แมกกาซีนก็บรรจุได้ประมาณ ยี่สิบห้า นัด ใช้กินแก๊สครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น Gold Cup นะครับ ก็ใช้สีดำประกับเป็นพลาสติกนะครับ สีค่อนข้างสวยทีเดียว โลโก้ก็เป็นร่องลึกครับ สวยงาม มี safe ด้านเดียวนะครับ ไกก็เหมือนเป็นไกแต่ง ปุ่มปลดแม็กก็เป็นปุ่มธรรมดาครับ คลิปมือก็มีเป็นเสาะร่องไว้ ตัวนี้ตัวนกก็เป็นสไตล์คลาสสิกคลาสสิกหน่อย บ่อแม็กก็รองรับ ซี โอ ทู นะครับ อีกด้านหนึ่งก็มีโลโก้ Gold Cup เป็นร่องลึกเหมือนกัน แล้วตัวนี้สีดำค่อนข้างทำออกมาโอเคเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะมีโลโก้เขา แล้วก็มีร่อง ศูนย์เป็นศูนย์ดำนะครับ ก็ปรับด้านหลังได้ ด้านหน้าก็เป็นตายไม่มีจุดแต้มสี ข้างนอกก็มีจุดสี่ห้า ตรงปลายก็จะมีเกลียวครับ ก็ไว้ใส่ silencer ได้เป็นตัวอะแดปเตอร์ ก็เอาอะแดปเตอร์ของ Army ครับ เกี่ยวทวนเข็มนาฬิกาใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยเอา silencer มาใส่อีกทีนึงครับ ก็เรียบร้อย ตัวชิ้นงานก็ถือว่าดูดีทีเดียว อันนี้มาพูดถึงตัวไกกัน ก็ไกไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ ไกค่อนข้างตื้น แต่ว่าน้ำหนักไกก็ไม่ได้เยอะนะ ช่วง reset ก็ตื้นเหมือนกัน ต้อง ต้องกดหลังอ่อนก่อน ไม่งั้นก็จะสับไม่ได้ นี่มาดูภายในกันครับ ถอดหนึ่งก็ถอดแมกกาซีน แล้วก็เลื่อนสไลด์มาปลดกันค้างสไลด์ออก แล้วก็ดันสไลด์ออกไป อันนี้ชุดเรือน hop ครับ ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลย ไม่ได้ทำสีดำมา guide rod เป็นยาวครับ ก็แบ่งเป็นสองส่วนได้ ก็หมุนเอา หมุนไขออก นี่ก็เป็นตัวท่อนอกกับเรือน hop ครับ เดิมเดิมเขาก็จะปรับ hop มาระดับหนึ่งละ ก็อันนี้เราแต่จูนแล้วกัน อันนี้ bush ตัว guide rod นี่ก็เป็นตัวล็อกลำกล้องข้างหน้า ตัวด้านล่างก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับ ไม่มีอะไร ก็มีตัว นกสับจึ๊บ ตัวนี้ก็ง้างปุ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ กดวาล์วลง ตัววาล์วด้านใน ก็จะตอกตัวแมกกาซีน ตัวสูบครับ ก็ น่าจะใช้เทียบกันได้หลายๆรุ่น น้ำหนักตัวปืนก็ประมาณ เจ็ดร้อยกว่ากรัม เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตัวแมกกาซีน หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม รวมแล้วก็ เกือบโลครับ ก็ไม่หนักเท่าไหร่ ความยาวก็ประมาณ เก้าเก้าเก้า นิ้วครับ ความสูงก็ประมาณ หก นิ้ว ก็ทดสอบด้วยกรีนแก๊สแล้วก็ลูก ศูนย์จุดสอง กรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วที่ลองทดสอบดู ก็ได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ อันนี้อยู่ที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ ก็ถ้าร้อนกว่านี้ก็จะ สูงกว่านี้อีกพอสมควร อันนี้มาทดสอบระยะยิงที่ประมาณ สิบ เมตรครับ ตรงที่ชี้ตรงนั้นนะหน้าโรงเรือน ก็เป้าเป็นกระดาษขนาด เอ สี่ ครับ อันนี้ไม่ได้จูนอะไรเลย ศูนย์เสิร์อะไรไม่ได้ตั้ง แล้วก็ ผมเป็นคนไม่ค่อยถนัดศูนย์ดำด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่ เข้าเป้า เอ สี่ จริงๆถ้าปั้นดีๆก็ เข้ากลางเป้าอยู่ครับ แต่พอดีมือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ก็วิถีลูกก็จะประมาณนี้ครับ ระยะ สิบ เมตร นี่มาดู recoil ครับ ก็ประมาณนี้ไม่หนักเท่าไหร่ ก็ถือว่า ให้ feeling ระดับหนึ่ง สไลด์ลื่นดีครับ ลื่นมากเลยแหละ นี่ก็มาลอง พ่นไฟกัน เพราะตัวปืนก็ไม่มีอะไรครับ defect ก็มีนิดๆหน่อยๆแหละ สไตล์ของมัน มี magazine ก็ต้องใช้ของมันเอง ใช้จริงๆผมชอบรุ่นที่มันไม่มีตูดนะ แต่ว่ามันใส่ไม่ได้ คงต้องไป โมอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับ เดี๋ยวผมชอบแบบนี้ พอใส่ไปปุ๊บมันก็ไม่ล็อก รูดออกมาได้เลย ก็ magazine สำรองก็ต้องหาตรงรุ่นหน่อย ใครสนใจก็ลองหากันมาดูครับ งานใช้ได้ทีเดียวสวยพอสมควรเลย ถ้าเทียบกับราคา